ติ๊กมันดูยากค่ะดังนั้นเขาก็เลยจะใช้เฉพาะกล้วยไข่นะคะแถวภาคกลางเองแถวเพชรบุรีเองก็ห่อโดยใช้ถุงแบบนี้เหมือนกันอ่าแต่อันนี้เนาะก็คือถุงสีฟ้าทั่วไปอันนี้ก็ตี้ตี้ฝางก็ใช้แบบนี้เหมือนกันแต่อาจารย์จะมีวัสดุอื่นที่ห่อนะคะแล้วก็ทำให้กล้วยมันหวีใหญ่ขึ้นลูกใหญ่ขึ้นอันนี้เป็นเทคนิคก่อนการเก็บเกี่ยวอันนี้คืออาจารย์อยากจะอยากจะแนะนำว่าคำถามก็ต้องมีอยู่ที่กับกลุ่มของเราเองอะเราจะผลิตกล้วยราคาธรรมดาหรือเราจะผลิตกล้วยราคาสูงหรือพรีเมียมสินค้าอีกเกรดหนึ่งฉีกตลาดไปเลยหมายถึงว่าถ้าเรามาเอากล้วยที่นี่ผิวจะสวยกว่าที่อื่นคุณภาพดีกว่าที่อื่นอันนี้ก็ต้องกลับไปที่เรื่องของการผลิตปัจจัยเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวอันนี้คือภาพอันนี้ที่เขาทำกล้วยไข่นะคะส่งที่จีนนะคะอันนี้ของธนาธรนะคะก็เริ่มมาตั้งแต่เก็บมาเนาะแล้วก็ตัดแยกหวีก็ใช้สบู่น้ำยาล้างสบู่เหลวทั่วไปอะค่ะล้างเอายางออกเนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็ใช้เขาใช้สารเคมีป้องกันเชื้อราก็คือโรคขั้วหวีเน่าก็ทำว่าโปรคอลาดเนาะอันนี้ค่ะแช่ไว้จุ่มแป๊บหนึ่งค่ะเสร็จแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนกับวงกลมมาค่ะแล้วก็หมุนอยู่เรื่อยๆเป็นเหมือนระบบบัถึงกระสายพานนะคะเอากล้วยวางมันก็จะหมุนเห็นไหมอ่าเสร็จแล้วเขาพอมันแห้งเนาะพึ่งแห้งเสร็จเขาก็จะแพ็คลงกล่องกล่องก็จะมีแผ่นโฟมกันช้ำอันนี้คือทำวิธีการทำกล้วยไข่ส่งจีนนะคะหรือแม้กระทั่งกล้วยหอมเองก็ทำลักษณะแบบนี้เหมือนกันคือกล้วยทุกอย่างเนี่ยแพ็คลงกล่องกระดาษแล้วก็ส่งขึ้นตู้คอนเทนเนอร์นะคะแล้วก็ ship ออกไปเมืองจีนแต่คำถามของเขาถ้าเราขายในประเทศเขาก็ต้องลงกล่องก็ได้เพราะราคากล่องกระดาษอะแพงค่ะถ้ากล่องสองฝาเนี่ยตกชิ้นละประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าบาทอันนี้บรวม printing นะคะบรวมพิมพ์นะคะอันนั้นก็ต้องมีคำถามว่าถ้าเราเองก็คงใส่ตะกร้าถุงเล็กก็ได้ธรรมดาเนี่ยแหละแต่ถามว่าเราจะจัดวางเรียงอย่างไรคำถามเขาจะขายกล้วยถ้าเราแบบส่งหมอกการร้านเมืองเนาะก็แบบก็คงแบบต้องประณีตมากแต่ถ้าเราต้องการให้ห้างมารับสินค้าเขาเขาก็ต้องถามเขาว่าสเปคแบบไหนที่เขาอยากได้อันนี้ก็ต้องอู้กันถึงกรรมเนาะแต่พอสเปคขึ้นห้างก็นะอีกแบบหนึ่งเนาะคุณภาพต้องต้องดีอะค่ะอีกอันหนึ่งก็คือเทคนิคการบ่มกล้วยเนาะการบ่มกล้วยเนี่ยก็จะมีหลายเทคนิคภาพที่อาจารย์ให้ดูเนี่ยอ่าเป็นการบ่มด้วยแก๊สเอทิลีนบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ถ่านแก๊สรู้จักถ่านแก๊สป่ะเจ้าเคยรู้จักถ่านแก๊สค่ะเคยหันถ่านแก๊สเหรอคะที่เขาไว้บ่มผลไม้ เหม็นๆนะคะ เป็นเกยไหมเหรอคะแข็งๆยังมาหินอ่ะ สีเทาๆอ่ะอันนั้นคือถ่านแก๊สอ่ะ อันเนี้ยข้อเสียมันมีคือตรงที่ว่าถ้าเราเวลาเราจะใช้เนี่ยเราต้องตุ๊บก่อนเอาค้อนเนี่ยค่ะมาตุ๊บตุ๊บตุ๊บเสร็จแล้วเราจะต้องใช้ชั่งน้ำหนักเนาะ หลักสูตรของมันก็คือถ่านร้อยกรัมต่อกล้วย สามถึงห้า กิโลอ่ะเสร็จแล้วเราก่อนที่เราจะห่อเรากระดาษขาวเนี่ยนะคะกระดาษ เอ ซี เนี่ยใส่เข้าไปหยดน้ำไป สองถึงสาม หยดถ้ามันบ่มีน้ำแก๊สมันจะบ่ระเหยออกมาค่ะแล้วเราก็ห่อชั้นที่หนึ่งห่อสองชั้นแล้วก็ยัดไว้ตรงกลางตะกร้านะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการบ่มข้อเสียของมันมีคือ ถ้าใส่เยอะหรือบ่มนานเกินไปกล้วยเราจะเหม็น ใครเคยได้ยินใครเคยได้กินแก๊ส ทานแก๊สห้องเวลา มันจะเหม็นมากค่ะแล้วบางทีกล้วยเนี่ยมันก็ดูดเอากินทานแก๊สไปตัว อันนี้ถามว่ามันถูกก่อถูกราคาถูกหาซื้อได้ตามท้องตลาดไปซื้อตามร้านเคมีเกษตรอย่างเงี้ยมีค่ะทานแก๊ส ซื้อแถวยิ่งถ้าไปกาดร้านเมืองน่าจะมีเยอะนะคะมันจะเป็นร้านเคมีเกษตรเป็นถุงพลาสติก น่าจะสักประมาณเนี้ยค่ะเกินหนึ่งของกระดาษ เอ ซี ไซส์ถุงมาเนี่ยแล้วก็เป็นหินเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อน อันนี้ถูกแต่ ถ้าทำบ่ดีมันจะเหม็นนะคะ อีกอันนึงกลับมาที่ เอทิลีนแก๊สอันนี้คือถ้า ทุกวันนี้ที่ตลาดไทยทุกคนรู้จักตลาดไทยเนาะที่อยู่ที่ปทุมธานีที่เป็นตลาดค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเขาใช้เทคนิคนี้นะคะก็คือ ซื้อถ่านซื้อแก๊สเอทิลีนความเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นถังนะคะถังหนึ่งจะอยู่ตกประมาณ สามหมื่นห้าพัน หรือ สี่หมื่น บาท แต่ใช้ได้ทั้งปีนี่เขาบ่มเยอะมากเนาะ วิธีการทำก็คือเขาเอาถุง ถุงใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะถุงฮ้อนเนี่ยมา แล้วก็ ข้างในก็ใส่กระดาษ แล้วก็ซีลสองชั้น นะคะ เสร็จแล้วตรงปลายตรงฝายถังแก๊สเนี่ยเขาก็มีเข็ม เขาก็เจาะ เจาะเนี่ยนะคะแก๊สเข้าไปใส่ถุงอย่างเขาเติมแก๊สให้ลูกโป่งอะค่ะเสร็จแล้วเขาก็เอาเทปแปะอ่ะ ถุงอันเนี้ยค่ะเขาก็ยัดเข้าไปในตะกร้าผลไม้ หนึ่งถุงเนี่ยจะใช้ซ้ำได้ประมาณ สามถึงห้า ครั้งพอถุงมันเริ่มแฟบ เขาก็อัดแก๊สเข้าไปใหม่ อันนี้เป็นอีกวิธีการหนึ่งจะสามารถทำให้ประหยัดงบ ได้ประมาณห้าเท่า อย่างเช่นเขาลงทุนไปประมาณ สามแสน ก็ สามแสน หารห้า นั่นคือราคาของถ่านแก๊สที่เสียสมมติเสียถ่านแก๊สไปสามก็ประมาณ หกหมื่น เนาะถ้าบ่มด้วยแก๊สก็จะเหลือต้นทุน หกหมื่น ถ้าถ่านแก๊สก็ประมาณ สามแสน อันนี้ประหยัดไปเยอะมาก ตอนนี้ที่ตลาดไทยก็ใช้วิธีนี้ แต่ต่างประเทศอ่ะเขาจะเป็นลักษณะของห้องบ่ม ห้องแบบปิดสนิทเหมือนห้องเย็นเลยค่ะ แล้วก็อัดแก๊สเข้าไป แก๊สเอทิลีนเข้าไปเพื่อให้กระตุ้นผลไม้สุก เพราะกล้วยเนี่ยเป็นผลไม้ที่เวลามันสุกสีเขียวจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเนาะ แต่อย่างเช่นลิ้นจี่ลำไยเนี่ยเป็นผลไม้ที่บะสุกเนาะ บ่มยังได้สีมันก็เหมือนเดิม อ่ะ ดังนั้นมันเป็นคนละกลุ่มกัน อะโวคาโดกล้วยเนี่ยกลุ่มเดียวกัน เป็นผลไม้ที่บ่มและสุก คำถามก็คือ ถ้าเราจะทำโดยส่วนใหญ่นะคะ เวลาเราส่งออกหรือเราจะขาย เราจะบ่บ่มนะคะ เขาจะ